ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าวะ ตัวจริง ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย แต่ก็ช่างเหอะ รูปร่างหน้าตาไม่สำคัญหรอก แค่เขารวย เป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่โต แค่นี้ก็พอแล้ว
มีอะไรหรือเปล่าครับ เห็นจ้องหน้าผม
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ อยากจะจดจำใบหน้าของคุณไว้ไงคะ
อ๋อครับ คุณนี่ในรูปว่าน่ารักแล้ว ตัวจริงน่ารักกว่าในรูปอีกนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ทานขนมกันเถอะครับ
ค่ะ
บรรยากาศร้านนี้ดีจังเลยนะครับ ขนมกับเครื่องดื่มก็อร่อย คุณหนูนาอิ่มหรือยังครับ
อิ่มแล้วค่ะ
งั้นเราเช็คบิลกันเลยนะครับ
ค่ะ
น้องครับ เช็คบิลครับ
นี่ครับ450 บาทครับ
ปวดท้องจังเลยครับ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
คุณลูกค้าครับ ทั้งหมด450 บาทครับ
เดี๋ยวฉันจ่ายเองค่ะ เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณครับ